ย ละนอ วัฒนธรรมนำเสนอในวันนี้ ตามฮีตของประเพณี ชาวอีสานยังคงเหลือ อยู่ กราบคารวะปู่เขา เจ้าหงแดง ผู้ปกปักรักษาได้นำพา เข้ามา สู่ พ่อกะจำแม่ออกทำพิธีกรรมบวชควายหลวงควาย กาเพื่อบูชาพญาแถนอยู่เบื้องบน ขอนำผลจากฟ้าตกมาเพื่อ แผ่นดิน ให้มีกินมีใส่ให้ทำนา บวชบูชา พญาแถนทุกปีบ่มีเว้นส่วนบังไฟก็มีไว้ทำมา ด้วยความ เสีย เสียงกองดังเสีย เสีย ฟังสานันพันเทือนสะเทือน ฟ้า ส่งสู่แทนแดนเมืองพล โอ้ย โอ้ยนา
ว่าแม่นสิเอาเงินมาให้พิธีกรมาได้แทบมาเซิง
หมอลำคณะนี้ลูกเสือคณะนี้ก็ขี่ดื้อแท้
มือกองกับลูกเสือสำรองเด้อพี่น้องสังเกตหมวก
คนลำเมื่อกี้ของคณะเพชรดอกคูณกองยาวเพชรดอกคูณของคณะคนเมืองแสนนะคะเสร็จจากแสดงแล้วมารับทิปจากคณะกรรมการนะคะ อันนี้ทิปส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับผลการให้คะแนนนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้พุทโธนะโมเป็นเขา
โอ้พุทโธนะโมเป็นเขา
ขอเชิญเจ้าเที่ยวพานมไพ
ขอเชิญเจ้าเที่ยวพาน้ำพาย
ร บุญบังไฟดังไปทั่วโลก
บุญบั้งไฟดังไปทั่วโล
ในโจกโลกบ่มีไผป่า
ก ในโลกโลกบ่มีไผป่า
จะเป็นงานสุขีบ่ขาด
จากเป็นงานสุขีบ่คา
ได้ประกาศความสามัคค
ได้ประกาศความสามัคคี
ี พากันมีศรัทธาแก่กา
พากันมีศรัทธาแก่กา
ความใจมาเฮ็ดบุญถวาย
ความใจมาเฮ็ดบุญถวาย
จุดบังไฟถวายพระธาตุ
จุดบั้งไฟถวายพระธา
ในโอกาสหนึ่งพันเดือนเจ
ตุ ในโอกาสจะทำเดือนเจ็ด
หอดร้อยเอ็ดให้เจ้าแม่มานี
ขอ่ อะไรให้เจ้าแม่มานี
มีของดีให้เบิ่งหลากหลาย
่ มีของดีให้บ้างหลากหลาย
เชิญท่านไปขอพรพระธาตุ
เชิญท่านไปขอพรพระธาตุ
สุดสะอาดตั้งอยู่วัดกลาง
สุดสะอาดตั้งอยู่วัดกลาง
งามบ่จางวัดคุณเดช
งามบ่จางวัดกลางอุดมเว
อยู่ในเขตของพระนมไพ
อยู่ในเขตของพระนมไพร
ร อีกมากมายของกินเที่ยวเล่น
อีกมากมายของกินเที่ยวเล่น
มีให้เห็นคือหาดทรายขาว
มีให้เห็นคือหาดทรายขาว
เข้าบุญเศร้าปาทีมีมา
เขาบุญเศร้าภาษีเมียมา
ทั้งของฝากผ้ามีผ้าไหม
ทั้งของฝากผ้ามีผ้าไหม
เฮ็ดเป็นลายคือบังไฟ
เฮ็ดเป็นลายคือบังไฟเอ
งามโพดเมืองพนมไพร
งามพอเดบังผาดำผา
ขอบรรยายแต่เพียงเท่านี
ขอ้ บรรยายแต่เพียงเท่านี้
ลาดองพี่ลุงป้าอ
น้องพี่น้องป่าเอาอา
ปีหน้ามาจังพอกันไหม
ปีหน้ามาจังหัวกันไหม
บุญบังไฟบุญพญาแพ
บุญบังไฟบุญพญาแถ
คนบางแสนเขาไว้ลงโอ
คนบางแสนขออวยลงโอ
โอเฮาโอละเฮาโอเฮาโอ
โอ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  ตีกาจังมาแต่ใส่และตีนไดโนเสาร์ เขาจังแม่นถูกใจเจ้าของ ที่นักให้ว่าดีไอ้นี้ก็ซึมมาลองย้อนว่าบ่อยากเอา เกิดมาโดนสักคนเอิญแม่ป้าก็เอิญเกิดมามันบันทอนจิตใจ เอิญว่าบุญมีก็เอิญพี่อะไร และเป็นไอให้แน่ที่บ่ยังใจซื่อ สาวย้อนบ่ทัน เฮ้ยแล้วมาเอิญแม่ป้าเด้อยังสาวยังสวยยังโสดอยู่เด้อ เอื้อยค่ะเอื้อยค่ะ ใจเต้นตึงตังย้อนฮักเบาซ้ำน้อย เมื่อใดสังเป็นตาฮักคักแน่อยากเป็นคนหักก็มาเป็นคนดูแลแต่ลำคาญแท้เลยเอาใจลูกเอา แต่เป็นสาวมาฮักเบาซ้ำน้อย กินแม่ล้อกันปาก แม่ไผ่ก็ว่าแม่ไผ่ก็เมา แต่คันในบ้านสาวเทา ผู้เจ้าที่อายุเยอะ อีกกาจังมาแต่ใส่ตีนไดโนเสาร์เขาจังแม่นถูกใจเจ้าของ คิดยังให้ว่าดีไปนี้ก็ซึมมาลองย้อนว่าบ่เอาอีกกาจังมาแต่ใส่เลือตีนไดโนเสาร์เขาจังแม่นถูกใจเจ้าของ คิดยังให้ว่าดีไปนี้ก็ซึมมาลองย้อนว่าบ่หลัง
อย่าลืมใบขับขี่เด้อผู้ใดถอดไว้นะ เอาลูกเสืออยู่ใส่มาซอยกันเถอะแม่ กำลัง CPR
แบบใดฮะแบบไหนแบบใดฮะแบบใดแบบใดเรื่องใจว่าเจ้าหามาเคยเผาจังสันจังสี่เคยเผาเคยเผาไหนเคยเผาเคยเผาไหนหน้าตายังใส่หัวยังเซ็กซี่ถึงแก่แต่มีดีกรีถึงแก่แต่มีดีกรีแต่เจ้าในดีที่นี้ค่อยก่อนได้
พอจะขายจากหน้าไม่ได้พันหน้าอะไรก็จะเป็นกับพี่น้องทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้ทางทีมงานขบวนทั้งเพื่อน ที่บางคนเมืองแสนขอกราบคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงประมือดังๆให้กับคนเมืองแสนค่ะสร้างสรรค์ผลงานโดยสมาคมบั้งไฟเตอร์ยโสธร ประเดิมกองยาวโดยคณะเพชรดอกคูณยุคใหม่ อย่าลืมนะคะคนที่ร้องหมอลำของ คนเมืองแสนเมื่อสักครู่มารับรางวัลนะจากท่านคณะกรรมการนะคะ ผู้กำกับรุ่นนี้ว่าเชิญไปเปิดกวางและขี่ดื้อพวก
สวดสวดไอ้เพื่อนแน่ คอยมักแม่ยุวะหลายก็มูตอนนี้ ขวาหันกับซ้ายหัน ก็เป็นคณะที่สร้างสีสันนะคะจาก ร้อนและเหน็ดเหนื่อยนะคะเมื่อได้ชมคณะคนเมืองแสนก็รู้สึกว่าสดชื่นฮาวขึ้นมาอีก อ่ะโอกาสนี้ตัวแทนนะคะตัวแทนมารับรางวัลพิเศษ
ตัวแทนมารับรางวัลพิเศษค่ะจากท่าน
ท่าน
ชยากรเรืองสุวรรณค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลพนมไพรนะคะ
มาก่อนค่ะมาก่อนค่ะคนที่ร้องหมอลำเมื่อสักครู่อ่ะ
มาก่อนค่ะ
ค่ะมารับรางวัลอีกนะคะ
รับรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีชยกรเรืองสุวรรณนะคะ
ผู้กำกับลูกเสือรุ่นนี้นะไม่น่าชวนไปเปิดกองนะคะ อันนั้นเป็นแม่บ้านทหารบกเขาผิดด่านช่องบกทำไมไม่ไปให้กำลังใจพลทหารคะ
พากันไปช่องบกเด้อแล้วจากนี้ไปให้กำลังใจทหารเนี่ย
โอ้เขาบอกว่ากล่าวเย็นให้เขาหน่อยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆค่ะ
ทุกคนเอามือไว้ที่หน้าอกนะคะแล้วกล่าวขอบคุณกล่าวเย็นให้ลูกเสือพร้อมกันกันหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ ขอเสียงปรบมือดังๆให้คนเมืองแสนค่ะ
สุดยอดอีหลีพี่น้องนะคะสามารถบูรณาการเอากิจกรรมเอา ผลงานตีโจทย์ในการเฉลิมฉลองนะ ให้กับงานของเราได้มีความสุขสนุกสนานนะคะค่ะสำหรับคณะต่อไปนะคะที่กำลังเทียบท่าเข้ามา
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์